ถึงเวลาแล้วไหมที่จะหาการ์ดจอ จะเลือกไปเล่นเกมแบบที่คุ้มค่าสิได้พอ จะเขียวจะแดงหรือน้ำมันบ้างก็ลองดู SNP มีให้เลือกอุ่นใจที่ซื้อ การ์ดจอในมือเธอจะทำให้ใจตื่นเต้นกราฟิกโลก
พร้อมหรือยังกับการอัปเกรดเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อเล่นตัวเกม Triple A ในยุคหน้า สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับตัวแพลตฟอร์มของการเล่นเกมอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะแบบกำลังลังเลนะครับหรือกำลังหาข้อมูลกันอยู่นะครับว่าจะเอายังไงดีจะอัปเกรดดี หรือว่าจะซื้อเครื่องใหม่กันดีไหมนะครับกับตัวแพลตฟอร์มที่ชื่อว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลหรือว่า PC นั่นเองนะครับที่ผมเองก็จะหยิบออกมาพูดกันนะครับและอาจจะฉีกกฎหลายๆกฎหน่อยนะครับที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะมีชุดความคิดนะครับหรือในการหาข้อมูลมาก็ตามนะครับจากที่ต่างๆนะครับว่าการที่จะมีตัวเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับเล่นเกมในยุคปัจจุบันนะครับก็ควรที่จะเป็นในตัวสเปคที่อยู่ในยุคปัจจุบันนะครับอย่าให้มันเก่ามากจนเกินไปนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ประมาณสักปีที่แล้วก็ยังดีนะครับก็เรียกว่าอยู่ในปีนี้หรือว่าปีที่แล้วนะครับกับตัวสเปคต่างๆนะครับซึ่งอันนั้นไม่ผิดนะเพื่อนๆของใหม่มันย่อมดีกว่าของเก่าอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ผมเองจะมาพูดในฐานะที่ผมเองก็เป็นเกมเมอร์ในสาย PC ค่อนข้างที่จะอยู่ในกลุ่มแบบเกือบจะ hardcore แหละแต่อาจจะไม่ได้ hardcore สุดๆนะครับก็อยู่ในระดับของการเล่นเกมพวกระดับที่เป็น A มาตั้งแต่ในอดีตอยู่แล้วนะครับจนมาถึงปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าผมยังคงยึดนะครับกับการให้ความสำคัญกับตัวการ์ดจอนะครับเป็นอันดับแรกอยู่นะครับผมยังคงให้ความสำคัญกับการ์ดจอเพราะว่าในการจัดสเปคของคอมพิวเตอร์ของผมในแต่ละครั้งนะครับส่วนมากผมจะเลือกในเรื่องของตัว CPU นะครับให้อยู่ในตัว ซีรีส์ที่อยู่ในระดับกลางค่อนไปจนถึงขั้นระดับ High End นะครับจะอยู่ในระดับนั้นจะไม่ได้เลือกเอามาในตัวสเปคในรุ่นที่อยู่ในระดับแบบเริ่มต้นนะครับถ้าเป็นของทางฝั่ง Intel ก็จะเป็น i5 ขึ้นไปนะครับ i5 i7 นะครับถ้าเป็นของทาง AMD ก็จะเป็น Ryzen นะครับตระกูลตัวซีรีส์ Ryzen 5 ขึ้นไปประมาณนั้นนะครับซึ่งอันนี้แหละนะครับมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับว่าตัวสเปคต่างๆที่เราเลือกเอาไว้ตั้งแต่ในอดีตนะครับมันไม่มีความจำเป็นเสมอไปนะครับที่จะต้องมาทำการอัปเกรดนะครับแทบจะแบบ ปีเว้นปีหรือว่า2ปีครั้งหรือว่า3ปีครั้งก็ได้นะครับเพราะว่าผมเองเคยทำการเอาตัวฮาร์ดแวร์นะครับในเรื่องของตัว CPU ที่เรียกว่ามันคนละขั้วกันเลยนะเพื่อนๆอยู่ในยุคแบบ 6-7 ปีที่แล้วนะครับมาใช้กับบนตัวการ์ดจอนะครับที่อยู่ในซีรีส์ปัจจุบันการเล่นตัวเกม Triple A ในยุคปัจจุบันนะครับเข้ากับตัว CPU อย่างตัว i7 7700 นะครับโอ้โหเรียกว่า ผมเองก็ยังลุ้นๆนะครับว่ามันจะไหวไหมแต่ในใจก็คิดว่ามันไหวแน่นอนนะครับถึงแม้เพื่อนๆบางคนก็จะบอกว่ามันอาจจะคอขวดไปหน่อยนะ นะครับเพราะตัว CPU มันตันๆไปนะครับแต่สิ่งที่เราได้มานะครับแค่เปลี่ยนในเรื่องของตัวการ์ดจอตัวเดียวนะครับมันก็สามารถเล่นตัวเกมระดับ Triple A ในยุคปัจจุบันนะครับความละเอียดมากกว่า Full HD แค่นี้ผมก็ฟินแล้วนะครับก็ถือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องทำการอัปเกรดในเรื่องของตัว CPU หรือว่าตัวเมนบอร์ดหรือว่าจะเป็นตัวชนิดแรมก็ได้นะครับ ก็เรียกว่ามันก็ประหยัดสตุ้งสตังค์ได้ไปอีกเยอะนะครับและในตัวสเปคที่ผมกำลังจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆตัวนี้นะครับมันก็ค่อนข้างที่จะไปล้อกับตัวทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation 5 ตัวรุ่น Pro ได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันคือตัวการ์ดจอขุมพลังของตัวค่ายแดงนั่นเองนะครับกับตัว RX 7700 XT นะครับอันนี้ผมเองต้องวงเล็บไปนิดนึงนะครับขอขอบคุณทาง Ascenti มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าหากเพื่อนๆคนไหนเล็งตัวการ์ดจอตัวรุ่นนี้อยู่นะครับกับตัวแบรนด์ Sapphire นะครับก็อย่าลืมหาตัวสติ๊กเกอร์นะครับการรับประกันของทาง Ascenti ไปด้วยนะครับเรียกว่าหายห่วงแน่นอนผมแวะเวียนไปเยี่ยมดูที่ บริษัทดูแล้วนะครับโอ้โหเรียกว่าใหญ่โตระบบการเคลมโอ้โหเรียกว่าหายห่วงนะครับหายห่วงนะครับเอาคราวนี้เรามาเข้าเรื่องกันนะครับก็ทำไมผมถึงมองว่าตัว RX 7700 XT นะครับเพราะว่าก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นตัวข้อมูลมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับกับตัว PlayStation 5 Pro ที่ตอนมีข้อมูลหลุดกันมาใช่ไหมครับว่าตัว PlayStation 5 Pro เนี่ยมันจะมีตัวขุมพลังในการประมวลผลงานด้านภาพกราฟิกนะครับจะอยู่ในกลุ่มที่ประมาณนะครับกับตัวการ์ดจอ RX 7700 XT ของทางค่าย AMD นี่แหละนะครับพอผมเห็นแบบนี้มันจะใช่เหรอ มันอาจจะต่ำกว่านั้นไหมนะครับหรือจะสูงกว่านั้นไหมแต่ผมค่อนข้างจะให้มันต่ำกว่านะผมว่า 770 XT มันก็เป็นการ์ดจออยู่ใน segment ระดับแบบเกือบบนแล้วนะก็ค่อนข้างไปค่อนข้างระดับ high-end นะครับถึงจะกลางหน่อยแต่ก็ไป high-end แล้วเพราะมันมี XT ต่อท้ายใช่ไหมครับผมเองก็ จะไหวไหมนะครับก็เลยพอได้ตัวการ์ดจอ 7700 XT ก็จากทาง Ascenti มาให้ทำการทดสอบรีวิวครั้งนี้นะครับก็โอ้โห เรียกว่าทำให้ผมมองภาพไปได้เลยนะครับว่าตัวเครื่อง PlayStation 5 Pro ที่กำลังจะวางจำหน่ายในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วนะเพื่อนๆมันอาจจะสามารถที่จะเล่นตัวเกมความละเอียดระดับ 4K ระดับน้องๆแบบ100 เฟรมหรือว่า120 เฟรมได้ด้วยเหมือนกัน นะครับเพราะว่าถ้าเกิด PlayStation 5 Pro อยู่ในตัวสเปคกลุ่มของตัวการ์ดจอ RX 7700 XT นะครับเพราะอะไรล่ะเพื่อนๆเพราะว่าตัวเกมที่ผมเอามา test หรือว่าทดสอบเนี่ยเป็นตัวเกมที่มันเคยเป็นตัวเกม Time Exclusive บนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 ตัวรุ่นเดิมอยู่นะเพื่อนๆกับตัวเกม Final Fantasy ภาคที่ 16 นะครับซึ่งผมเองเล่นจบไปแล้วบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าประสบการณ์ในการเล่นเกมครั้งนั้นผมจะเล่นในตัวโหมดเน้น frame rate ซะเป็นมาก ซะมากกว่านะครับจะมีสลับไปเน้นในเรื่องของตัวโหมดภาพกราฟิกบ้างนะครับแต่ส่วนหลักๆก็จะอยู่ในตัวโหมดเน้น frame rate นะครับแต่สิ่งที่เราจะเห็นเลยว่าตัว PlayStation 5 ตัวรุ่นปกตินั้น ตัวรายละเอียด detail มันก็จะเริ่มลดลงไปใช่ไหมครับความละเอียดของตัวภาพก็จะอยู่ในระดับแบบ Full HD แล้วนะครับไม่ได้คมชัดมากนะครับแล้วก็จะมีความเบลอของตัวภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะ หลายๆส่วนหน่อยแล้วกันนะครับแต่ก็โอเคเอาความมันระบบ gameplay เป็นตัวตั้งแล้วกันนะครับตัดตรงส่วนนั้นออกไปนะครับแล้วก็พอได้ลองสัมผัสกับตัวเกมนี้บนตัวการ์ดจอ RX 7700 XT เป็นไงล่ะเพื่อนๆ โอ้โห เรียกว่าใช้งัดเทคโนโลยีต่างๆออกมาช่วยเลยนะครับถึงมันจะไม่ได้แบบ native แบบ 100% นะเพื่อนๆอาจจะใช้ในเรื่องของตัวการ upscale ของตัวภาพนะครับกับเทคโนโลยีของตัว XSR นะครับของทาง AMD เองหรือว่าจะเป็นเทคโนโลยีของตัว Frame Gen นะครับต่างๆเข้ามาช่วยยกระดับ boost ในเรื่องของตัว frame rate ขึ้นมาแต่ตัว core หัวใจหลักนั้นก็ยังคงเป็นความละเอียดของตัวภาพระดับ 4K แล้วนะเพื่อนๆ ผมบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าผมเล่นบนตัวการ์ดจอ RX 7700 XT ตัวนี้ความละเอียดระดับ 4K ตัวจอภาพตัวนี้รัน 4K ได้ 120 Hz นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผม จำได้ติดตาไว้นะครับก็ตอนที่เล่นตัวเกม Final 16 บนตัวฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลก็ตัวจอมอนิเตอร์ตัวนี้แหละนะครับจอสมาร์ททีวีตัวนี้ มาเห็นชัดเจนเลยว่าโอ้โห frame rate ที่เพื่อนๆเห็นตอนช่วงระหว่างต่อสู้หรือว่า gameplay นะครับเรียกว่ายืนพื้นในระดับ100เฟรม ได้แบบสบายๆนะครับ ลื่นๆ ความละเอียดระดับ 4K เลยนะ เราตัดในเรื่องของตัวฉาก cutscene ออกเพราะว่าตัวเกมของทางค่าย ไปSquare Enix ตัวภาคนี้รู้สึกว่าในตอนตัด cutscene เนี่ยจะมีปัญหานิดๆหน่อยๆในเรื่องของตัว frame rate นะครับแต่เราพูดถึงภาพรวมของตัวเกมนี้นะครับตอนเข้าเล่นในโหมดเนื้อเรื่องนะครับตอนระบบ combat การต่อสู้ต่างๆเรียกว่าตัวการ์ดจอ RX 7700 XT ตัวนี้ สามารถที่จะรีดประสิทธิภาพการเล่นตัวเกมระดับ 4K ได้ 4K ได้นะครับที่เพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะ มันคง 2K มั้งนะครับการ์ดจอระดับนี้ 4K เดี๋ยวนี้ยังเหนื่อยเลยนะครับอันนี้ผมบอกเลยนะว่ามัน 4K ได้ กับตัวเกม Final Fantasy ภาคที่ 16 แต่อันนี้มันก็ต้องมีความสัมพันธ์กันนะเพื่อนๆไม่ใช่เพื่อนๆไปบอกว่า RX 7700 XT นี้เล่น 4K ได้ทุกเกมในระดับแบบ frame rate ระดับแบบ100 เฟรมขึ้นไปเนี่ยมันอยู่ที่ทางผู้พัฒนาของตัวเกมนั้นด้วยว่าเขามีความเอาใจใส่มากขนาดไหนนะครับเพราะอย่าลืมว่าเกม Final Fantasy ภาคที่ 16 นี้ทางค่าย Square Enix เขาก็แบบเปรยๆมานานแล้วนะครับว่าเตรียมรอในเรื่องของการ Optimize ของทางฝั่ง PC กันได้เลยนะครับก็เรียกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยแหละนะครับเพราะว่ามันสามารถยกระดับของตัวการ์ดจออย่าง RX 7700 XT นะครับที่ไม่ได้เป็นตัวท็อปสุดนะ ของทาง AMD ในซีรีส์ 7000 สามารถที่จะเล่นตัวเกมระดับ 4K ประมาณเนี่ย100เฟรมได้แบบสบายๆนะครับส่วนตัวเกมอื่นๆนะครับอย่างเกม Warhammer นะครับภาคที่2นะครับก็อาจจะมี frame rate ที่ drop ลงหน่อยนะครับเพราะตัว texture ของตัวภาพนั้นค่อนข้างที่จะรายละเอียดค่อนข้างที่จะอัดแน่นนะครับอัดแน่นนะครับแต่ก็สามารถที่จะรีดในเรื่องของตัวความคมชัดระดับ 4K แล้วก็ใช้ตัวเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยนะครับ upscale ของตัวภาพต่างๆไปนะครับก็อยู่ในระดับ น้องๆ 60 เฟรมได้ นะครับได้นะครับดังนั้นถ้าใครที่กำลังแบบอยากจะอัปเกรดหรือว่าจะเปลี่ยนสเปคของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ลองใช้เทคนิคของผมดูก่อนก็ได้นะครับหรือบอกเพื่อนๆไปตัว base นะครับของตัว CPU นะครับเป็นตัว Ryzen 5 3600 XT แล้วแรมเพื่อนๆรู้ไหมผมใส่เท่าไหร่ 16 กิกนะครับ ไม่ได้ 32 ไม่ได้ไปบ้าจี้อะไรเลยนะ เพื่อนๆผมใช้ 16 ทั้งที่แรมผมเนี่ยมีถึง 32 เกิน 32 ด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้ใช้ นะครับผมใช้เพียงแค่ 16 เพื่อที่จะทำให้เห็นเลยว่ามันไม่จำเป็นเสมอไปนะ ไม่จำเป็นเสมอไป ที่จะต้องมีแรมถึง 32 ไหมบัสเนี่ย 266 เองนะครับ 2,666 นะครับไม่ได้ overclock อะไรด้วยนะครับตามจริงมันสามารถ OC ทุกอย่างได้นะครับแต่ผมเรียกว่าพื้นๆเลย นะครับ Ryzen 5 3600 XT เป็นสเปคที่เมื่อเกือบ 4 ปีที่แล้ว นะครับ6 core ไหว นะครับ แรม บางคนอาจจะบอกว่าตอนนี้ถ้าเล่นเกม Triple A 32 ไหม ไม่ 16 ครับ 16 ผมเล่นเกม Triple A อย่ามาบอกนะว่าผมเองไม่ใช่เกมเมอร์เพราะผมเล่นมาหมดทุกแพลตฟอร์มใช่ไหมครับเกือบจะทุกแพลตฟอร์มนะครับรู้นะครับว่าตัวระบบแบบไหนที่มันตอบสนองได้ นะครับตอบสนองได้ผมมองแบบนี้100 เฟรมระดับคมชัดระดับ 4K นะนี่เราไม่ต้องพูดถึงระดับแบบ 2K หรือว่า Full HD แล้ว นะครับเพราะว่าถ้าปรับความละเอียดลงเหลือเพียงแค่ 2K โอ้โห ลื่นๆไปอีกนะครับหรือจะเอาแบบ จอน้อยๆลงมาหน่อยนะครับแบ่งหน้าจอหน่อยเป็น Full HD ไปเลยก็ยิ่งลื่นไปอีกโอ้โห ดังนั้นตัวการ์ดจอนะครับก็เป็นอีก choice หนึ่งแล้วกันนะครับกับตัว RX 7700 XT ที่ผมก็บอกเลยนะครับว่าก็ค่อนข้างที่จะน่าพอใจ มากเลยทีเดียวนะครับอย่าลืมว่าตัวราคาการ์ดจอตัวนี้อยู่ในระดับแบบน้องๆเครื่อง PlayStation 5 ตัวรุ่น Slim นะครับตัวรุ่นใส่ดิสจัดโปรนะครับหรือว่าตัวดิจิตอลประมาณนั้นเองนะครับไม่ได้มีราคาที่แพงมากจนเกินไปนะครับแล้วก็การรับประกันก็ยาวนานถึง3 ปีอีก นะครับก็ถือว่าเป็นตัวการ์ดจอที่เอามาเล่นเกมเป็นหลักก็ถือว่าไม่ได้แย่ไปมากกว่าทางค่าย NVIDIA เลยนะครับค่ายเขียวเลย สำหรับใครที่สนใจก็ลองดูก็ได้นะครับ ในเรื่องของตัวความร้อนนะครับ ผมก็ถือว่าการจัดการในเรื่องของตัวความร้อนก็ทำได้ค่อนข้างดีของตัวแบรนด์ Sapphire ตัวนี้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่ามันเป็นแบบชนิด3พัดลมนะครับ ชิวๆนะครับ อันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลที่เอามาพูดคุยกับเพื่อนๆกันในวันนี้นะครับ เพราะพรุ่งนี้เพื่อนๆหลายคนก็คงจะได้รู้ประสิทธิภาพของตัวการ์ดจอของตัวเองกันแล้วนะครับ ว่าจะเอาอยู่ไหมกับตัวเกมอย่าง Monster Hunter Wilds นะครับ เดี๋ยวก็คงได้รู้กันนะครับ แล้วผมเองก็คงจะเอามาพูดคุยกับเพื่อนๆกันต่อนะครับ ในวันนี้ก็เอาตัวข้อมูลมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนมีตัวสเปคคอมพิวเตอร์ที่เก่ากว่าผมกว่านี้อีกนะครับ แล้วใช้ตัวการ์ดจอที่อยู่ในกลุ่มนี้ ก็เอามาพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับ ให้เพื่อนๆหลายๆคนที่เขาเองยังไม่ทราบได้รับรู้กันด้วยนะครับ ว่ามันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนในเรื่องของตัว base นะครับ CPU Mainboard RAM ให้เป็น generation ปัจจุบันเสมอไปนะ ปัจจุบันเสมอไป อันนี้แหละก็เป็นข้อมูลเอามาฝากเพื่อนๆกันสำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ